Hi everyone วันนี้มากินปอเปี๊ยะ โอ้มีเต้าหู้ให้ด้วย ปอเปี๊ยะ นี่ปอเปี๊ยะ แท่งละ20 บาทที่ซื้อมาทาน เดี๋ยวมีน้ำจิ้มให้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ดึงๆเลย มีผักให้ด้วย สลัด แล้วก็มีใบที่เราชอบกินก็คือใบพลูฮะ ใบพลู ใบนี้คือกินกับแหนมอร่อยมาก คือชอบมากๆเลย แต่กินกับปอเปี๊ยะก็ได้เหมือนกัน อันนี้มีสาระแหน่ด้วย คือแบบเป็นเมนูผัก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  ดีนะเขามีผักให้เขาก็รู้ว่าคนกินปอเปี๊ยะเนี่ยก็จะกินผัก มีสะระแหน่แล้วก็มีผักกาด แต่อันนี้พี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อาจจะ คนชอบกินก็ชอบกินนะ มันก็หวานดีนะ พี่ชอบกินใบนี้มาก กับแหนมนี่ชอบมาก แต่วันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วเขาก็ให้มาในน้ำจิ้ม แต่พี่แยก เพราะพี่ไม่ทานนะฮะ น่าจะลองแบบจิ้มจิ้ม แล้วก็ กินผักตามประมาณนั้น ผักมีประโยชน์นะฮะ กินผัก ดีที่สุด กินอันนี้กับใบ คาพูเนี่ยก็พู ก็อีกแบบหนึ่งนะ สลัดก็อีกแบบหนึ่ง นี่น้ำจิ้ม อะไร20 บาท ซื้อมา40 บาท กรอบเหมือนกันนะเนี่ย แป้งบางกรอบ อร่อย กินผัก สิ่งที่ชอบก็คือผักนะฮะ มันก็ใส่เต้าหู้ด้วยเนาะ กินหวานๆ อืม อร่อย ชอบใบนี้มากเลย มันคาวๆแต่มันอร่อยกินกับลาบเนี้ยอร่อยมาก คนที่ชอบลาบชอบอะไรนะ มีสะระแหน่ ไมมิ้น <laughs> ชอบกินผัก กัดนิ้วตัวเอง กัดซะแรงเลย เจ็บมาก นิ้วชาเลยเดียว กินผัก อย่างอร่อย อร่อย อร่อย กรอบหอมมาก กรุบข้างนอกแบบกรอบกรุบกรุบเลยอ่ะ อร่อยมาก กรอบกรอบกรุบกรุบ ฉันแน่ๆไม่มิ้น อร่อย เดี๋ยวเราจะลองเอาห่อดิ เอาใบนี้ได้ไหมใบนั้นขาดฮะ จิ้มจิ้มก่อน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มแล้วเราก็ ทำไมมันเสียบไม่ได้เนี่ย โอเค จะต้องเลย ห่อเป็นผักเป็นเมี่ยงซะเลย กลายเป็นเมี่ยงซะงั้น OMG จิ้มหวาน เดี๋ยวไม่ใส่ถั่วนะคะกินได้พี่อยากกินได้ถั่ว แต่ก็ไม่ค่อยชอบ กินได้แต่ไม่ถึงกับชอบ ว่ามา กรอบจัดๆกรอบมาก น้ำจิ้มแม่งแบบ อย่างนั้นเลยอ่ะ อร่อย กินผักด้วย อร่อยอร่อย กรอบมาก ป๊อปเปียะ เปียะเปียะ กินจนหมด กรอบสุดๆ หมดแล้วครับท่าน ผักอันนี้พี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เหมือน พี่ชอบกินสุกมากกว่า กินสุกแล้วมันหวานอะเหมือนนึ่งกินหรืออะไรกินอยู่นะ ใช่ นึ่งกินมันถึงจะหวานอร่อยดี กินกับแจ่วกินอะไรแบบแต่แบบเนี้ยพี่จะชอบกินผักเขียวมากกว่า พวกสลัด พวกอะ ผักชี พวกอะไรอะ พวกใบพลูพวกอะไร อร่อยโอ้ยสะอึก โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดตาม ฝากกดแชร์ด้วยปอเปี๊ยะอร่อยๆ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย